สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มีคนก็ถามว่าเลือดจระเข้แคปซูลของอาจารย์เนี่ยนะครับ เป็นการสกัดหรือว่าเป็นการระเหิดแห้งมันต่างกันยังไงครับ
อันนี้เนี่ยนะทั้งสองอย่างเนี่ย เราต้องมองว่าที่บริษัทหรือที่โรงงานที่เราดูแลอยู่เนี่ยเขาใช้วิธีการระเหิดแห้ง หมายถึงว่าการทำให้แห้ง แต่การแห้งเนี่ยมีด้วยกันสองแบบ
ครับ
ด้วยความร้อน
ครับ
กับด้วยความเย็น
อ๋อฮะ
นะฮะแต่ที่เราทำเนี่ยการทำด้วยความเย็นซึ่งมันจะรักษาคุณภาพให้อยู่ได้ ดีแล้วก็เหมือนของสด แต่ถ้าการทำด้วยความร้อน
อืม
นะทำแห้งด้วยความร้อนคุณภาพหลายอย่างหรือบางอย่างเนี่ยจะเสียไป จะต่างจากการสกัด
อ๋อ ครับ
การสกัดหมายถึงเราอาจจะมีวิธีการสกัดโดยใช้สารเคมีเข้าไป
อืม
นะฮะเหมือนกับเรา จะบอกว่าไงดีสกัดสารออกจากใบไม้เราอาจจะต้องใช้สารพวกเป็นสมมติเราใช้กรด
อ๋อ ครับ
เพื่อให้ไปย่อยผนังเซลล์แล้วน้ำในเซลล์นะออกมา อันนั้นถือว่าเป็นการสกัดเอาข้างสารที่อยู่ภายในมาใช้
อืม อ๋อก็เหมือนกับที่คนทั่วไปเข้าใจครับ
แต่เลือดจระเข้เนี่ย เลือดจระเข้เราทำให้แห้งหมายถึง เขาเป็นเซลล์ทั้งเซลล์เขาแห้งลงไป
อ๋อ
องค์ประกอบทั้งหมดยังอยู่ภายในเซลล์
โอ้ยังอยู่ครบ
แต่เมื่อไหร่พอโดน เราทานเข้าไปปุ๊บ ร่างกายก็จะย่อยแล้วเอาส่วนประกอบนั้นไปใช้
อืม ครับ
แสดงว่าไอ้การแห้งของเขาเนี่ยมีส่วนที่ ปกป้องรักษาคุณสมบัติของดีๆของเขาไว้ แต่ถ้าเราสกัดปุ๊บเราทำให้เขาแตก
อ๋อ
แล้วความร้อนเข้าไปสารบางอย่างเสีย
เหมือนกับว่าเอาไปเป็นบางส่วนแต่ของเลือดจระเข้เนี่ยอาจารย์ใช้100%
อันนั้นเรียกว่าสารสกัด 100%
ทั้งหมดเลือดของเขาเองเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ทำไมไม่เป็นระเหิดด้วยความร้อนนะครับอาจารย์
คือการทำระเหิดด้วยความร้อนเนี่ยนะฮะ มันเป็นการสิ้นเปลือง ไหนๆจะระเหิดแล้วยังต้องไปใช้ความร้อนอีกสุดท้าย
อ๋อ อ๋อ
คุณสมบัติของสารที่อยู่นั้นเสียเหมือนเดิม
อ๋อ
สู้เราไม่ต้องทำความเย็นเลยการระเหิดหมายถึงว่าระเหิดเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องดูดความชื้นออกไป
อ๋อครับ
ถ้าเราเสียค่าไฟเสียอะไรแต่ถ้าเราไปอบแห้งเนี่ยสมมุติว่าเราลงทุน10 บาท ค่าอบแห้ง5 บาท
นะ
ค่าดูดความชื้นระเหิดอีก5 บาท
อ๋อ
ทำไมเราไม่ทำบอก ถ้าเราไม่ทำมือประหยัดใช้ได้
ทีเดียวไปเลยเป็น
แต่สารที่มีอยู่แทนที่จะออกฤทธิ์
ระเหิดเย็นครับ
100% ออกฤทธิ์
นะ
30% เงี้ย
อ
กับืที่เรายอมเสียอีก5
ม
บาท
ครับ
กลายเป็น10 บาทแต่สารที่มีอยู่ข้างในทั้งหมดเราใช้ได้หมดเลย
โอ้โหเพราะฉะนั้นเลือดจระเข้แคปซูลตราวินเนี่ยเราก็ระเหิดเป็นแบบเย็น
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยของเลือดจระเข้ล้วนๆแท้ๆ 100% เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ มันจะได้ทั้งโปรตีนไขมันซึ่งมีอยู่น้อยมากแต่โปรตีนนั้นได้แน่นอนในสารต่างๆแล้วก็จะเป็นองค์ประกอบของเขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ
growth factor หรือปัจจัยการเจริญเติบโตของร่างกายหรือของ ในเซลล์ที่จะเอาไปใช้เนี่ยมีอยู่เยอะมากโดยไม่เสียสิ่งเหล่านี้เนี่ยโปรตีนเหล่านี้จะเสียไปที่ความร้อนเห็นไหม
ที่คนสงสัยกันมากเลยก็คือว่าคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ของเลือดจระเข้แคปซูลนั้นเมื่อมาทำเป็นแคปซูลแล้วจะมีคุณสมบัติดีเท่าๆกับเป็นเลือดสดหรือไม่ อันนี้ก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ขอสนับสนุนข้อมูลดีๆเช่นนี้โดยผลิตภัณฑ์เลือดจระเข้แคปซูลตราวิน ผลิตภัณฑ์พร้าวผง ผลิตภัณฑ์เลือดจระเข้แคปซูลอีเทอร์ไลฟ์